สวัสดีครับวันนี้นะครับหลายๆคนคงเคยคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างนะครับแล้วก็ FC ของพี่โน้ตนะครับนี่คือพี่โน้ตอันลัว
ครับผม
นะครับวันนี้ได้เจอตัวจริงพอดีทีมงานอันลัววันนี้มาเที่ยวที่บ้านน้าหนวดนะครับเราเจอกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับวันนี้จะมาบอกว่ามันจะมีส่วนใหญ่ที่เราเคยใช้คันเบ็ดกันอยู่เนี่ยก็จะเป็น Richman เนาะที่เป็นคันทำตลาดของอันลัวใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ก็จะเป็น Richman 71 นะฮะกับ Richman 762 นะฮะ
ใช่
อ่า
คันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าในแบรนด์ของอันลัวเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าประเภทของคันเบ็ด custom นะครับคันเบ็ด custom เนี่ยก็ในรูปแบบของการสั่งทำหรือสั่งผลิตนั่นแหละนะครับ
ใช่เป็นงานบิวครับ
เป็นงานบิวคันเบ็ดนั่นเองนะครับก็อ่ะอยู่ด้านหน้านั้นหนวดนี่แล้วนะครับทั้งหมดเลยนะครับนี่คือ Richman R1 นะครับก็สำหรับ Richman R1 เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปไหมถ้าเราเรียกในคัน custom
ก็ท็อปเลยครับ
ของแบรนด์นะก็เรียกเป็นตัวท็อปแล้วแหละนะครับการบิวนี่เริ่มยังไงบ้างคือตั้งแต่
ใช่ฮะ ก็
blank ไปเลยหรือว่า blank เนี่ยเป็นของ R1 ก่อน
เลือก blank เป็น R1
โอเค
ครับผมแล้วก็มาเลือกวัสดุที่จะประกอบก็มีพวกไกด์พวกดีซีด
อ่าฮะ
ด้ามเป็นทรงไหนเลือกได้หมดเลย
สีได้เปลี่ยนได้ด้วย
สีได้เปลี่ยนได้ครับ
สติ๊กเกอร์ได้ไหม
สติ๊กเกอร์อยากได้ชื่อได้ครับ
ได้ด้วยนี่คืองานบิวนะครับงานบิวที่ว่ามาพร้อมคุณภาพของวัสดุทุกชิ้นส่วนที่เราสามารถเลือกได้นะครับเห็นด้ามแบบนี้นี่คือคาร์บอนดิบนะตัวนี้คือคาร์บอนดิบเลยที่ มองแล้วน้าหนวดเองเพิ่งเคยเห็นนะรีวิวคันมาก็เยอะจับคันมาก็เยอะนะครับอันนี้เพิ่งเคยเห็นว่าเฮ้ยงานมันดิบจริงนะครับอาจจะถูกใจแน่นอนสำหรับผู้ที่อยากมีคันเบ็ดเป็นของตัวเองสักคันหนึ่งนะครับ เบื้องต้นนะครับที่ผมอยากรู้ใครบ้างล่ะที่มันเหมาะกับพวกคันแบบนี้คัน custom แบบนี้ในสายตาพี่โน้ตเลย
เอาจริงๆคือ คนที่ชอบพวก อยากได้เป็นคันของตัวเองอันเนี้ยคือสามารถสั่งบิวได้แล้วเป็นคันที่เบาน้ำหนักเบาสามารถถือใช้ได้ทั้งวัน
เราสามารถเลือกตาม character ของเราได้นะ
ใช่ตาม
character ของคันเบ็ดนะครับการวางตำแหน่ง
ความชอบเลยฮะ
balance ตัวคันเนี่ยนะครับก็เหมาะมากสำหรับการที่จะมีคันเบ็ดแบบบิวสักหนึ่งคันนะครับด้วยตัว blank เนี่ยเอกลักษณ์ของตัว blank เนี่ยพี่โน้ตลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่า blank เนี่ยความพิเศษของมันคือยังไงบ้าง blank R1
อันนี้เป็น blank กราไฟต์นะครับเป็นกราไฟต์โทเร
ครับ
T1100G นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็น blank ที่มีความยืดหยุ่น มีแรงดีดสูงนะครับผมแล้วก็
อืม
สามารถส่งเหยื่อได้ไกลตัวนี้ดีดเหยื่อดีมากนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ power ในการงัดปลาก็ดีครับผม
ดีด้วย character ของมันที่พี่โน้ตนิยามได้ไหม character ที่พอให้แบบว่าสั้นๆเพื่อให้หลายๆคนพอทราบนิดนึง
จริงๆคันเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ามันจะลงให้ตัว
อืม
แต่แล้วก็มีพลัง
อ
ที่จะเด้งกลับ
ืมโอเคก็มี power lift ในการที่จะดึงปลากลับมาด้วยตัวคุณสมบัติของ
ใช่
blank เอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าต้องการหรือว่าสนใจเนี่ยเรามีให้บริการ blank weight ไหนบ้างครับ
มีทั้งหมด3 weight ครับจะมี
ครับ
64 86 แล้วก็10
ครับ
20
อืม
64 กับ 4 20 จะมีความยาวคือ6ฟุต 10 แล้วก็
6 ฟุต 10
86 จะ7ฟุต 1แต่ถ้าอยากได้เป็นต่อด้าม
7 ฟุต 1 ต่อสองท่อนเนี่ยอ๋อหรืออ๋อต่อโคนใช่ไหม
ใช่ครับ ต่อโคนฮะถ้าต่อโคนก็สามารถใครมีด้ามของคันลิสแมน 711
อ๋อ อันนี้พิเศษนะใครใช้711อยู่นะครับที่ถึงแม้จะพังหรือไม่พังก็แล้วแต่ขอให้มีด้ามนะทำไงต่อ
ใช่ เอามาต่อได้
สั่งแค่ปลาย
สั่งแค่ปลาย
สั่งแค่ปลายอย่างนั้นเองนะแค่นั้นเองแล้วไปใช้กับ 71ได้เลย
สั่งแค่ปลายไปเสียบได้ ใช่ครับ
นี่ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนยังไม่รู้ว่าเฮ้ย custom ทั้งคันไหมไม่ต้องด้ามไม่ต้องใช้ของ71ได้นะครับแล้วก็ไปหาท่อนปลายของ
ใช่
R1 นะครับสั่งผลิตท่อนปลายได้นะครับแล้วก็มาเสียบกับ71ได้เลยด้าม71นะครับแล้วก็ในเรื่องของไกด์เนี่ยมีให้เลือกหลายเกรดไหม
ใช่ ก็แล้วแต่ลูกค้าสนใจเลยครับว่าอยากได้เกรดไหนเลือกได้เลยในที่มีไกด์ตามท้องตลาด
แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเป็นไกด์ลักษณะของงานน้ำจืดหรืองานน้ำเค็ม
ใช่ครับเลือกได้หมด
มีให้เลือกทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กำหนดได้เลยครับว่าเพราะอันนี้คือแล้วแต่ลูกค้าอยากได้เพราะว่าไกด์แต่ละตัวก็มี
ครับ
ลักษณะการใช้งานต่างกัน ว่าใช้งานทะเลก็ต้องเป็นไทเท
อ่าอ่าอ่า
เพื่อที่ไม่ให้ขึ้นสนิม
อ่า
ผมก็ทางน้ำจืดก็ใช้ขาธรรมดาได้ประมาณนั้นแต่ถ้าจะเน้นน้ำหนักเบา
อ่า โอเค
ก็ต้องเป็นไทเทแล้วก็ไปเป็นทอไซส์เป็นอะไรอย่างนี้หรือว่าจะที่ฮิต
เยอะมากจริงนะ
AGS
เออ
พวกคาร์บอน
คือท่านนึกก็อยากจะตกปลาประเภทไหนจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของไกด์เนี่ยคือมันเยอะมากจริงที่เราเลือกพวกคันเบ็ดพวกเนี้ย ที่ weight ต่างๆเนี่ย มันเหมาะสำหรับการตกปลาประเภทไหนบ้างหนึ่งช่อนหรือชะโดหรืออะไรเงี้ยครับเผื่อเป็นแนวทาง
ก็คือ ถ้าพวก64อ่ะก็เรารู้กันอยู่ว่าชะโดกระสูบได้
อ่า อ่า อ่า
ก็86อันนี้ก็ครอบคลุม
ครับ
ได้หมดแล้วก็มันเป็นความยาว7ฟุต 1ก็ไปเป็นงานวังได้
งานวังนี้ก็
งานวังงานชายฝั่ง แล้วก็10 20ก็ไปงานปลาใหญ่งานชะโด
ในอนาคตมี R1 ตอบโจทย์กับงานตกหมึกไหม
อาจจะ
อาจจะนะสายตกหมึกใจเย็นๆนะในอนาคตอาจจะมี
อาจจะ
R1 สำหรับสายตกหมึกชายฝั่งนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นในงานของการตกปลานะครับทุกรูปแบบงานน้ำจืดงานน้ำเค็มนะชายฝั่งอะไรก็แล้วแต่
ใช่ เพราะว่าตัวนี้ที่ทำมา
นะครับ
R1 ตัวนี้จะเป็น X Fast
ไม่ใช่ action fast ธรรมดานะ extra fast เลยนะ
Power จะเป็น M
power medium
ใช่ครับแต่เป็น Action จะเป็น Fast
action fast นะครับฉะนั้นมันก็จะออกแนวโคนตึงปลายไวถ้าภาษาเข้าใจง่ายๆนะครับแต่ว่ามี
ครับผม ใช่ใช่ใช่
power lift ในการส่งกำลังในการงัดปลานั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับคัน Richman R1 พี่โน้ตลองบอกหน่อยช่องทางการติดต่อจริงๆแล้วไม่ได้หาซื้อได้นะครับ
อันนี้
คือเราต้องจองคิวการทำนะครับ
ใช่ครับติดต่อมาที่ผมเองโน้ตอันลัว
โน้ต
TikTok ก็จะเป็น โน้ตพิทบูหรือว่าทักไปที่เพจอันรัวเลยก็ได้ครับ
เพจอันรัวก็ได้นะครับในงาน
ครับผม
TFE นะครับช่วงปลายปีนี้วันที่เท่าไหร่นะครับพี่
ครับผม 5-8
5-8 ธันวาคมนะครับงาน Thailand Fishing Expo นะครับก็จะมี R1 พวกนี้แหละนะครับไปโชว์ให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ไปสัมผัสนะครับเนื้องานจริงนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถจองคิวที่งานได้ด้วยนะไปที่บูธอันรัวบูธหมายเลขอะไรครับ
เข้าประตูไปแล้วอยู่ ขวามือ
เข้าประตูไปอยู่ขวามือนะบูธอันรัวอย่าลืมเข้าไปชมกันใครนะครับช่วงปลายปีนี้โบนัสออกนะครับอย่าลืมนะ
ครับผม
R1 นะครับตอบโจทย์มากสำหรับที่อยากจะมีคันเบ็ดสักหนึ่งคันเป็นของตัวเองด้วยรูปแบบของตัวเองนะครับ custom ได้ทุกอย่างด้วยทีมงานมืออาชีพนะครับและนี่ก็คือ tester เลยนะเราคุยกับ tester เราสามารถบอก character ของตัวคันเบ็ดรายละเอียดได้นะครับเรื่องคันเบ็ดจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าสั่งทำแล้วจบแค่ตรงนั้นนะครับรายละเอียดต้องลงให้มันชัดเจนเพราะมันคือคัน custom นะครับสุดท้ายนะครับหลายๆคนคงอยากรู้แหละนะครับเบื้องต้นคิดว่าสตาร์ทราคากำเงินไปสักเท่าไหร่ดีเราต้องเข้าใจคำว่า custom ก่อนนะมันคือตามใจฉันเลยนะ
ราคาแบงค์ จะเริ่มต้นที่ 4,000 บาท
ราคา blank นะ
ก็ตาม weight ขึ้นไป
ใช่แต่ต้องบอกก่อนนะ blank ก็คือในรายละเอียดที่พี่โน้ตบอกไปนะครับว่าคุณสมบัติของ blank คือประเภทไหน
ใช่ แล้วก็ถ้าเริ่มต้นเป็นคันหนึ่งคันเนี่ย
นะครับ ครับ
ก็จะอยู่ประมาณ 7,500 ขึ้นไป
คือเป็นคันแล้วนะ
ใช่ครับ
บิวเป็นคันแล้วนะ
ใช่
ประมาณ 7,500 บาทนะครับมันอาจจะดูตัวเลขสูงนะครับแต่นี่คือคัน custom ซึ่งด้วยอัดด้วยสเปคทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว blank เองนะครับการออกแบบ reel seat นะครับสามารถเลือกได้นะ reel seat มีหลายแบบนะครับ foregrip สามารถดีไซน์ได้นะครับด้ามจับทรง puddle หรือจะเป็นด้ามเต็มแล้วแต่ชอบเลย
แล้วแต่ชอบครับผม
นะครับแล้วแต่ชอบมันคือคัน custom แม้กระทั่งไกด์นะครับแม้กระทั่งสีของด้ายนะครับสามารถออกแบบได้หมดเลยตัวสติกเกอร์ต่างๆอยากเป็นตัวเราแค่ไหนผัวอีอ้อยเมียอีนู่นนี่นี่ใส่ได้หมดเลยนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของเราเพราะนี่คือคัน
เพราะว่าพ
custom
วกสีได้ครับพวกสีโฟมอะไรพวกเนี้ยสีโฟมถ้ามีตามท้องตลาดนี้เปลี่ยนได้หมดเลย
ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โฟมลายธงชาติไหมใครอยากได้มั้ย
แต่เป็นไอซ้อนๆเป็นสีสีก็ทำได้นะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ได้หมดนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็พบกันในงาน Thailand Fishing Expo นะครับ